ลุงโจทำเนื้อย่างให้กิน
เย้ซัมซุงซัมที่ก็เนี่ยมาใช้กล้องหลังนี่
อร่อยมาก
ยังไม่ได้ชิม
อะไรไม่ต้องจิ้มเลยเลยเหรอ
ไม่ต้องจิ้มฉันทำรสชาติมาอร่อยอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นผักย่างน้ำมันมะกอกมันฝรั่งอบ
เนื้อนี่ย่างยังไงอ่ะ
ย่างโดยใช้น้ำมันมะกอกเหมือนกันฝั่งละ1 นาที จะได้ความสุกแบบมีเดียม
โอ้กระเทียมก็ยังขนาดกระเทียมยังอร่อยเลย
กระเทียมยังอร่อย นี่นุ่ม
เออว่ะไม่ต้องจิ้มเลยอ่ะ
ไม่ต้องจิ้มอร่อยอยู่แล้ว เพราะว่าฉันใส่ความจริงใจลงไปด้วย มันจะหวานนิดนึง เป็นผงชูรสธรรมชาติที่ออกมาจากหัวใจพี่ชาย พูดไปก็หาว่าคุย
จริงอร่อย
อร่อย อันนี้เป็นผักย่าง
ไม่ต้องจิ้มเลยนะ
<laughs> เอ๊ทำเอง อันนี้เขาเป็นนักร้องยุค 90 ไง
ทำไมอ่ะ
โปเตโต้
คุณเป็นคนมีความสามารถนะ
แน่นอนแต่เราขี้เกียจเท่านั้นเอง
อร่อยว่ะ ขอเจริญเจริญนะ
ยังไงก็อย่าลืมโปรไบโอติกคีโอนะครับ
กินโปรตีนเยอะอย่างนี้มันย่อยยากนะ
กินโปรตีนย่อยยาก
แล้วมันจะไม่ค่อยอืดอันเนี้ยมันจะเข้าไปช่วยย่อยอาหารได้
ไส้ ตื่นมาเนี่ยขับถ่ายยากขับถ่ายลำบากนะครับนี่โปรไบโอติกช่วยได้คล้ายๆนมเปรี้ยวนะ
ถ่ายดีขึ้นยังไม่พอแถมทำให้ภายในผู้หญิงดีขึ้นด้วยใครคันจิมิหรือว่ามีกลิ่นช่วยได้
ตั้งแต่ลุงโจกินไปก็ไม่คันอีกเลยครับ บอกเลย